สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับแอป SCB Easy นะครับอาจใช้งานไม่ได้หลังจากวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำครับเปิดวิธีแก้ไขต้องทำยังไงนะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับแจ้งวิธีปลดการระงับแอป SCB Easy นะครับ กรณี ชื่อกับซิมไม่ตรงกับชื่อบัญชีนะครับหลังไม่สามารถใช้ได้แต่ ไม่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่ 14 กรกฎาคม 68 นะครับ หากชื่อไม่ตรงกับซิมนะครับวิธีปลดล็อกใช้งานแอปนะครับ จากกรณีแอป SCB นะครับแจ้งให้ผู้ใช้งานต้องมีชื่อบัญชี Mobile Banking ตรงกับชื่อเจ้าของซิมภายในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 หากไม่ดำเนินการภายในเวลาที่กำหนดจะไม่สามารถใช้บริการแอป SCB ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป โดยยังสามารถทำธุรกรรมผ่าน ATM CDM นะครับหรือสาขาได้ตามปกตินะครับ วันที่ 13 กรกฎาคม 2568 Facebook SCB Thailand ระบุว่า โพสต์วิธีดำเนินการเพื่อปลดการระงับการใช้บริการแอป SCB นะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของซิมให้ตรงกับชื่อบัญชีแอปนะครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้เพื่อยกระดับความปลอดภัยนะครับในการใช้บริการแอป SCB ตามนโยบายของภาครัฐที่กำหนดให้ชื่อบัญชี Mobile Banking นะครับตรงกับชื่อเจ้าของซิมนะครับ ลูกค้าที่ไม่ได้ดำเนินการนะครับเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของซิมกับชื่อบัญชีนะครับแอป SCB นะครับหรือไม่ได้ยื่นข้อยกเว้นนะครับจะไม่สามารถใช้บริการแอป SCB Easy ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไปโดยท่านยังสามารถทำธุรกรรมผ่าน ATM CDM หรือสาขาได้ตามปกตินะครับ ส่วนวิธีดำเนินการนะครับเพื่อปลดนะครับการระงับการใช้บริการแอป SCB นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเตรียมเอกสารแสดงตนและเอกสารหลักฐานที่แสดงความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์มือถือเช่นหนังสือยืนยันความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ ข้อความตอบกลับจากระบบนะครับหรือระบบ USSD นะครับหรือ SMS นะครับจากผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือใบเสร็จรับเงินหรือใบแจ้งหนี้เป็นต้นนะครับ หรือข้อที่2นะครับติดต่อ SCB Call Center โทร 02 777 777 แล้วก็ 77 นะครับหรือสาขาของธนาคารเพื่อขอปลดการระงับการใช้บริการแอป SCB นะครับ ของท่านนะครับกรณีต้องการยกเว้นสามารถยื่นเอกสารที่สาขาของธนาคารนะครับ ส่วนกลุ่มลูกค้าที่ขอยกเว้นได้และเอกสารประกอบการขอยกเว้นมีดังนี้นะครับ ก็จะเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกพี่น้องคู่สมรสนะครับ เอกสารแสดงความสัมพันธ์ที่หน่วยงานการทางการออกให้เช่นทะเบียนบ้านสูติบัตรหรือทะเบียนสมรสนะครับ เอกสารหลักฐานที่แสดงความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์มือถือเช่นหนังสือยืนยันความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ ข้อความตอบกลับจาก USSD หรือ SMS นะครับจากผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ ใบเสร็จรับเงินหรือใบแจ้งหนี้เป็นต้นอายุไม่เกิน1เดือนนะครับ ผู้ที่ต้องได้รับความดูแลตามกฎหมายกรณีเป็นผู้ไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถคำสั่งศาลแต่งตั้งผู้อนุบาลผู้พิทักษ์ กรณีเป็นผู้พิการบัตรผู้พิการหรือเอกสารรับรองจากหน่วยงานรัฐนะครับ ส่วนนิติบุคคลองค์กรบริษัทหน่วยงานรัฐนะครับหนังสือรับรองจากองค์กรบริษัทหน่วยงานรัฐและระบุชื่อพนักงานและหมายเลขโทรศัพท์มือถือโดยระบุข้อความว่าอนุญาตให้ใช้หมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวกับแอป SCB ได้นะครับ เอกสารหลักฐานที่แสดงความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์มือถือเช่นหนังสือยืนยันความเป็นเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ข้อความตอบกลับจาก USSD หรือ SMS จากผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือ หรือใบเสร็จรับเงินหรือใบแจ้งหนี้เป็นต้นอายุไม่เกิน1เดือนนะครับหนังสือรับรองบริษัทที่ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือหนังสือมอบอำนาจ เพื่อตรวจสอบผู้มีอำนาจลงนามทั้งนี้นะครับลูกค้าที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอป SCB ในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆนะครับสอบถามเพิ่มเติมติดต่อ SCB Call Center โทร 027777777 นะครับ ก็นะครับหากใครที่ หลังจากที่ 14 ไปแล้วไม่สามารถทำได้นะครับก็แนะนำวิธีการที่เรากล่าวไว้เบื้องต้นนะครับทำตามขั้นตอนนี้นะครับเพื่อขอปลดการระงับใช้บริการนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณรับชมนะครับสวัสดีครับ